หนึ่งจุดที่ห้ามพลาดก็คือไฟ uplight ส่องตามโคนต้นไม้เนี่ยแหละครับเลือกใช้ตามบริเวณครับบางจุดเราใช้
ผม
สอง หัว บางจุดเราใช้ สี่ หัวดีของการใช้รุ่นพวกนี้คือแผงโซลาร์เซลล์เรารวมเป็นจุดเดียวเพื่อแยกเอาไปรับแสงแดดจุดใดจุดหนึ่งได้ครับกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟก็ติดอัตโนมัติ
ข้อดี พอตก
ส่วนบริเวณต้นสนสนามหญ้าหน้าบ้านครับเราใช้เป็นสปอตไลท์ปักสนามส่อง uplight โคนต้นไม้ครับแต่เราติดตั้งโดยการขุดหญ้านะครับแล้วก็ฝังสายลงไปใต้พื้น เพื่อให้เกิดความสวยงามแบบนี้ เสียเวลาหน่อยแต่ในอนาคตเนี่ยตัดหญ้าเนี่ยไม่โดนสายไฟแน่นอนครับเผื่อไว้พี่คิดเรียบร้อยแล้ว
คิด
มาดูบรรยากาศการ
มา
brief งานที่พี่ชาคิดอยากได้กันครับ
กุหลาบตรงนี้แล้วก็จะมีมุมนี้อะไรเงี้ย
และนี่คือบรรยากาศความมืดก่อนที่ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์บ้านพี่ชาคิด และบ้านพี่ชาคิดจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมพร้อมแล้วไปดูกันบริเวณสวนด้านข้างตัวบ้านเราเอาไฟ
ครับ พร้อม บริเวณ
uplight ที่ติดตั้งไปครับส่องสวยมากๆเลย ส่วนทางเข้าหน้าบ้านผมเอาไฟฝังพื้นและไฟปักสนามตกแต่งเป็นริ้วส่องไปมาแบบนี้บ้านเพื่อนๆยังมืดอยู่หรือเปล่า
แล้ว
ลองใช้ไฟโซลาร์เซลล์ดู
แล้วจะติดใจ